ครับสวัสดีครับนี่ตามตรงเตียงผ้าด้วยครับมือนี้มีแนวทาง วันที่สิบหกมาฝากครับมาตามแนวทางวัด โพนพระครับ ทางวันที่สิบหกครับ สวัสดีครับ ทางใจคอมเมนต์ผ้าด้วยมือนี้มาติดตามแนวทางงวดวันที่สิบหกมีนาคมครับ ตามที่วัดโบสถ์ครับ วัดโบสถ์วัดโบสถ์ นี่แอดได้มีโอกาสมา หาแนวทางฝากที่แฟนช่องครับ อ่ามึงมาจะ หลวงพ่อเราจะได้ ตัวใดมาฝากกิฟที่แฟนช่องครับ ตาม มินมาเลยเลยครับ
ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
ครับ
เออเจริญพร
ครับโอ้ยมาค่ำคืนนี้ก็มาขอตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่อีกแล้วครับ
อืม
เอาหลวงปู่กำลังเฮ็ดนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ
หลวง
เอารอสักครู่นะครับเดี๋ยวพักสักครู่
ฉายาหลวงปู่นี่ชื่อหยังน้อครับ
ปู่ก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับเอาเดี๋ยว
อ๋อปู่ก้องฟ้าปัตตภี
ให้หลวงปู่เพิ่นเขียนแล้วก่อนเนาะครับเนาะ เอฟ ซีทุกท่านครับใจเย็นๆนะครับ
อืม
หกห้า เห็นชัดเจนกันมาเนาะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ปูเด่นเด่นห้าบ่ครับเด่นห้ารองหก
อืมอืม
ระวังสี่อ๋อ
นี่ละตัวบอกนั่นแหละ มัน บักจะหาซื้อยากบักหาละ
เด่นห้า รองสี่ ระวังหก เด่นห้ารองสี่
นั่นคือ
อ๋อรองหกระวังสี่โอ้ วางสนบัตรนี่ผม
เลขมันนี่มันคือ
เขียนผิดนะครับ
คือตั้งหาเลขแปดบ่ทันบ่เกิดเลขแปดคือพอ ยังว่า
รองหกระวังสี่
ยังยัง ยังบ่ทันนั่นอยู่ยังพิจารณาอยู่เลขแปดนี่
อืม
รองหกระวังสี่แล้วครับเอฟซีทุกท่านครับโอ้แอดไปเขียนผิดแล้วบาท ตาไล่คือไปเห็นจังสันเนาะบาน
อัน
คือเห็นว่ารองสี่ระวังหกจังสันเนาะบาน แต่ว่าของหลวงปู่ รองหกระวังสี่จับคู่สามตัว เดี๋ยวนะครับ จับคู่ ห้าหกห้าครับ
อืม
ห้า หก ห้า ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ หก
ย่านมันมาผลลัดมันสิมาตัดไปเหีย
ศูนย์โอ้คือเป็นเลขหาบหลายเถอะครับหลวงปู่
จังแหล้ว
คือเป็นเลขหาบหลายเถอะเนาะบาทนี่ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์
ตัวมักนี่วงกลมไว้แต่ตัวตัวมัก
สี่เจ็ดสองบ่ครับหลวงปู่
อืมหื
สี่เจ็ดสองตีครับเนี่ย
อืมอืม
สี่เจ็ดสอง
เอาตัวนี้มาเสริมเสียดอกตัวระวังมันมาใส่เสียดอก
สี่เจ็ดสอง
ระวังคือหยังหึ ระวังคือสี่
ระวัง ระวัง
เจ็ดเก้าสาม
หามันหามัน มันมา มันมาแทะคันคันหาว่ามาซีมานะครับ
อ๋อ
เจ็ดเก้าสาม เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเก้าสอง
แต่ว่า
เจ็ด
คัน
สอง
จังเพราะว่าเลขตัวแทนมันนี่แต้มหนึ่งดอกคันมันบ่มาคันศูนย์บ่มาก็หนึ่งมาจังซี่นะครับผมได้เอาเอาศูนย์
อ๋อ
อืม
เป็นหลักไว้จังซี่นะครับ
ครับ
ครับผม
อืมอย่างสิ่งเจ็ดนี่คันคันเจ็ดประมาณแปดมาโลดจังซี่นะแต่ว่าตัวไหนมันสิมาเฮี้ยงเพราะเลขนี่
อืม
คันผิดเป็นแต้มเนี่ยเลขสี่ตัวนี่นะครับ
โอ้มีโอ
อืม้
ตากายแบบนี้ครับสี่ตัวเนี่ย
คันผิดผิดแต้มเดียวเนี่ย คันมันบ่ลางเที่ยงก็ตรงเลยลางเที่ยงฮอดสามตัวพุ่น ลางเที่ยงฮอดล่างฮอดบนแต่มันนานๆอันน่ะว่า
อืม
แต่ก็ ก็ลางเที่ยงก็บ่แน่นอนเนาะคำมื้อนี้เนาะก็เว้าไปตามฟอร์มไปซื่อนะครับ
เจ็ด
เออก็เอาตามที่เป็นแนวทาง
อืม
อือฮึเป็นแนวทางเอา
เจ็ด ห้าศูนย์นะครับ หลวงปู่ให้จับเอาจากในกรอบนี่เนาะครับเนาะ จากในกรอบ
อืม อันความเป็นมาอันเลข อันใดตัวอยู่กลางอันเลขสี่ตัวที่เราจับคู่เลยแม่นบ่ครับ
ห้าตัว
ห้าห้าตัวบ่
ห้าตัวครับหก
ใส่อยู่ใส่
อันจั่งนะครับอันมี
เจ็ด
อยู่
หยังอัน
เจ็ดห้า
นี่มีสี่
มีเจ็ด
ศูนย์
มีสี่ตัวตอนนี้
อ๋อมีมันมีหกมีเจ็ดมีห้ามีศูนย์แม่นบ่
โอ้ตัวโอ้ตัวนั้นเป็นตัวดึงซื่อๆมันบ่ครับ
ครับ ครับตัวดึงตัวประกอบกันนะครับจังไว้จังนี้มันก็เอามาใส่อยู่ได้อยู่ในนี่
อ๋อครับผม
อ
แต่ว่าคันกลุ่มนี่เอากระเจ็ดเอาไปกลุ่มพี่นะได้แยกให้พี่นะเจ็ดนะ
ืม อืม อันคันดึงตัวนี้มาบัดนี้อัน เจ็ดเก้าสามมาจั่งใดครับเก้าสามกับเก้าสองมาจั่งใด
อันนี้มาเลขรถครับ
อ๋อเลขรถเนาะ
ครับ
อ๋อเขียนเลขรถไว้นำเลขรถไว้นำ
เลขรถเด่นเจ็ดเก้าสาม
ก็เลขรถเด้อ๋อ
เอางวดนั้นก็บอกอยู่ว่า
เจ็ดเก้าสามเป็นเลขรถเด้อ
เจ็ดเก้าสาม เลขรถคันนั้นก็ก็บอกว่าก็ออกนี่เลยงวดนั้นก็ออกเก้า
อ่า เอฟ ซี เออ
เก้าเจ็ดนี่
เอฟ ซี เฮาเลขเลขรถมีเจ็ดเก้าสามเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าสองเด้อ
งวดว่าหันก็
เอฟ ซี
บอกอันเจ็ด
อ่า
มันห้าเจ็ดศูนย์ห้าคัน
อืม
ก็ซื้ออยู่หันเราไม่ออกก็บอกเขาเจ้าเขาเจ้าของ
เอฟ ซีตั้งช่องสายเขมรพารวยตรงเตงพารวยมื้อนี้มานำกันสี่ช่องเนาะ
บ่ใครเขานั่นเฮา
สี่ช่องครับทองใส
เออสายเขมรพารวยตรงเตงพารวยทองใสพารวยแล้วก็ห้าเก้าแปดพารวย
พารวย ห้าเก้าแปดพารวยนะครับ
มานำกันสี่ช่องบัดนี้เราก็มาได้หาแนวทางไปฝากเอฟ
หลวงปู่
ซี
สามตัวนี้หลวงปู่เน้น
นก อ่าหลวงอ่า
ห้าหกห้าสิครับตัวนึง
ฉายาหลวง ปู่ก้องฟ้าเนาะเนาะ
ครับ
อ่าหลวงปู่ก้องฟ้า
ห้าหกห้า
ปัตตภี
อ่า
อ่า
สี่เจ็ดสอง อ๋อหลวงปู่คือบ่วงทั้งสามตัวเนาะนี่ครับ
อ่า
เป็นปริศนาอีกแล้วนี่ครับหลวงปู่
ใช่
ทางใด
เออ
สี่เจ็ดสองนี่ไหมครับ
เออใช่แล้ว
อ๋อ
<laughs> เป็นปริศนาอีกแล้วครับเอฟ
เอาไปเอาไปเอาเอาไปพิจารณาเบิ่งแม่นบ่
ซีทุกท่านครับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
อ๋อเอาใส่ดุลพินิจเบิ่งเอาซั่น
เพราะว่าหลวงปู่เพิ่นจะวงให้อยู่ที่เจ็ดสองนะครับส่วนสี่อยู่นอกวงเด้อครับเด้อ
อา อืม
ส่วนสี่อยู่ในว
แส
นอกวงอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ
เออแสดงว่าคือหลวงปู่เลาคือสิมักเนาะเพิ่นคือสิมักเจ็ดสองเนาะเพิ่นค่อยวงตัวนั้นแม่นบ่
มักเจ็ดสองซะแล้วครับหลวงปู่มักอยู่ที่เจ็ดสองเนาะครับเนาะ
เออเอา ใส่ดุลพินิจเบิ่ง เอฟ ซี แอดมินทางช่องเรา
แล้วสามตัวอีกตัว
อา
เด่นของหลวงปู่ก็คือเจ็ดเก้าสองนะครับ
เออ
คือหลวงปู่ เน้นอยู่ที่สามตัวสองหางนะครับห้าหกห้า กับเจ็ดเก้าสองนะครับ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เอออันเจ็ดเก้าสองนี่คือซื้อขึ้นซื้อลงเป็นทะเบียนรถแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ทะเบียนรถอ่าเอฟ
เจ็ดเก้าสอง
ซีเรา อา
คันมันตรงก็คือเจ็ดเก้าสามคันบ่ตรงก็เจ็ดเก้าสอง
อืม
อ๋อครับผม
แต่อันที่ที่สี่ตัวเรามาจับคู่กันนั่นคือเป็นเลขคำนวณแม่นบ่ครับผม
ครับ
อ๋อเอา เอฟ ซี เบิ่งเด้อเป็นเลขคำนวณเลขสี่ตัว ปู่เพิ่นเอามาจับใส่กันคือ หกเจ็ดห้าศูนย์เพิ่นมาจับใส่กันบัดนี้เพิ่นก็เลยจับคู่ให้มีห้าหกห้า ศูนย์หกศูนย์ห้าเอ๊ยศูนย์ห้าศูนย์
อืมจังจังตัวนี้ก็นี่แหละก็มานี่นี่
แล้วก็สี่เจ็ดสอง
แต่ว่าแปลกอยู่ที่ว่าสี่เจ็ดสองหลวงปู่วงให้วงกลมให้ตั้งแต่เฉพาะเจ็ดสองนะครับเอฟ
อืม อา เออนะ
ซี ทุกท่านครับ
เราน่าจับตาเนาะ
วงกลมเฉพาะเจ็ดสองแต่ว่าสี่อยู่นอกวงกลมแต่ว่าอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ
อา อืม
ส่วนอีกทางด้านนี้นะครับเป็นทะเบียนรถนะครับเจ็ดเก้าสาม เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเก้าสองแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นวงกลมให้อยู่ที่เจ็ดเก้าสองนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สรุป นะครับสามตัวเจ็ดเก้าสองกับห้าหกห้านะครับ ส่วนสองตัวนะครับก็ อยู่ที่เจ็ดสองนะครับ ก็กลับพร้อมเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน กลับด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็สลับหกประตูแล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับ ซึ่งทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับ บ่ได้ม่อเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับมักชอบก็ค่อยจับขัดกับพานนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ก้องฟ้าสถานปัตตภีนะครับ กับพินิจพิจารณาเอานะครับก่อนลงทุนนะครับเด้อการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มักชอบก็รีบหยิบจับไปเรื่อยนะครับถ้าว่ามักบ่ชอบก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับทั้งช่องให้เป็นแนวทางในการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นครับผม
ครับสุดท้ายเลยครับเป็นโค้งสุดท้ายของปู่กองฟ้าปัตตภีครับหายมาแนวทางมาแล้วครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมครับ มีห้าหกห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็สี่เจ็ดสองครับที่วงกลมไว้ก็คือเจ็ดสองนะครับนะ แล้วก็เจ็ดเก้าสามเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเก้าสองวงกลม ก็เจ็ดเก้าสองครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ติดตามครับของตรงเตียงภาพด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไปสิห้าน